ในยุค เก้าสิบ ของประเทศไทย โรงเรียนมัธยมแห่งหนึ่ง ซ่อนความลับเล็กๆ น้อยๆ ที่ทำให้เด็กนักเรียนทุกคนต้องอึ้ง ทึ่ง และตลก เมื่อเล่าความทรงจำของพวกเขา หนึ่งในนั้นคือห้องพักครูที่มีโต๊ะลับบันทึกเสียงเด็กนินทา ทุกคนรู้ว่าห้องพักครูคือที่ที่ครูประชุมกันและทำเอกสาร แต่ใครจะรู้ว่าที่นั่นมีโต๊ะลับที่ซ่อนเครื่องบันทึกเสียง ที่ผู้บริหารโรงเรียนใช้เพื่อแอบฟังเด็กนักเรียนพูดคุยกันในห้องเรียน ความลับนี้ได้รับการเปิดเผยเมื่อวันหนึ่ง ครูใหญ่เปิดลำโพงกลางสนาม ประกาศให้เด็กๆ เงียบสนิทไปทั้งโรงเรียน ในห้องพักครูที่เงียบสงบ มีโต๊ะไม้ขนาดใหญ่ตั้งอยู่ตรงกลางห้อง โต๊ะนี้ดูธรรมดา แต่มีลิ้นชักลับที่ซ่อนเครื่องบันทึกเสียงเอาไว้ วันหนึ่งเด็กนักเรียนกลุ่มหนึ่งเข้ามาในห้องพักครูเพื่อหาของ และบังเอิญค้นพบลิ้นชักลับนั้น เฮ้ ดูนี่สิ เด็กคนหนึ่งพูดขึ้น ทุกคนมองไปที่เครื่องบันทึกเสียง และเริ่มสงสัยว่ามันถูกใช้ทำอะไร ครูแอบฟังเราเหรอ เด็กอีกคนถามด้วยเสียงตื่นเต้น ทุกคนเริ่มหัวเราะ และแอบฟังเสียงที่ถูกบันทึกไว้ เด็กๆ นั่งล้อมวงกันรอบเครื่องบันทึกเสียง พวกเขาเริ่มฟังเทปที่ถูกบันทึกไว้ และหัวเราะกันไม่หยุด โอ้ นี่คือเสียงของเราจริงๆ เด็กคนหนึ่งพูดขึ้นด้วยเสียงหัวเราะ เทปบันทึกเสียงการนินทากันในห้องเรียน เสียงของเด็กๆ ที่พูดถึงครู ครูใหญ่ และเรื่องตลกที่เกิดขึ้นในโรงเรียน ทุกคนเริ่มสงสัยว่ามีใครรู้เรื่องนี้บ้างหรือเปล่า เราต้องเก็บเรื่องนี้ไว้เป็นความลับนะ เด็กอีกคนพูดขึ้น ทุกคนพยักหน้าพร้อมกัน ในขณะที่เด็กๆกำลังสนุกสนานกับการฟังเทป ครูคนหนึ่งเดินเข้ามาในห้อง พวกเธอทำอะไรกันอยู่ ครูถามด้วยเสียงสงสัย เด็กๆตกใจและรีบซ่อนเครื่องบันทึกเสียงไว้ในลิ้นชัก ไม่มีอะไรค่ะครู เด็กคนหนึ่งตอบ ทุกคนพยายามทำตัวปกติ ครูมองไปรอบๆห้องและสงสัยว่ามีอะไรเกิดขึ้น แต่ไม่ได้พูดอะไรเพิ่มเติม เด็กๆหัวเราะกันเบาๆ หลังจากครูออกจากห้อง หลังจากกลับมาที่ห้องเรียน เด็กๆ เริ่มวางแผนว่าจะเปิดเผยความลับนี้อย่างไร เราต้องทำอะไรบางอย่างเพื่อให้ทุกคนรู้ เด็กคนหนึ่งพูดขึ้น ใช่ เราต้องบอกให้ทุกคนรู้ว่ามีเครื่องบันทึกเสียงในห้องพักครู เด็กอีกคนเสริม ทุกคนเห็นด้วยและเริ่มวางแผนว่าจะทำอย่างไร ให้ทุกคนรู้เรื่องนี้โดยไม่ให้ครูรู้ตัว วันหนึ่งเด็กๆ ตัดสินใจที่จะเปิดเผยความลับนี้ พวกเขานำเครื่องบันทึกเสียงไปที่สนามโรงเรียน และแอบเชื่อมต่อกับลำโพง เราจะเปิดเสียงนี้ให้ทุกคนฟัง เด็กคนหนึ่งพูดด้วยเสียงตื่นเต้น ทุกคนยิ้มและรอคอยช่วงเวลาที่เสียงจะถูกเปิดเผย พวกเขาหลบไปหลังต้นไม้เพื่อดูปฏิกิริยาของทุกคน ทันทีที่เสียงบันทึกเริ่มเล่นผ่านลำโพง ทุกคนในสนามโรงเรียนเงียบสนิท อะไรเนี่ย เด็กคนหนึ่งพูดด้วยเสียงตกใจ เสียงการนินทาและเรื่องตลกที่บันทึกไว้ เริ่มเล่นผ่านลำโพง ทุกคนเริ่มหัวเราะกันไม่หยุด ครูใหญ่พยายามจะปิดลำโพงแต่ไม่สำเร็จ เงียบเถอะ ครูใหญ่พูดด้วยเสียงดัง แต่ไม่มีใครหยุดหัวเราะ เด็กๆ มองดูปฏิกิริยาของครู และหัวเราะกันเบาๆ เรื่องนี้กลายเป็นความทรงจำที่ไม่มีวันลืม